นายกถึงปัตตานี ถกหน่วยความมั่นคง สั่งการ สาม ข้อ ฝากแม่ทัพภาค สี่ นำความผาสุกคืนประชาชน สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรวมหาไทย พร้อมคณะเดินทางถึงท่าอากาศยานทหาร ตองบิน ห้าสิบหก จังหวัดสงขลา โดยมีนายณัฐชนนท์ศรีก่อเกื้อ สสสงขลา พรรคภูมิใจไทย นายชลัดรัชกิจประการ สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย นายซากริยาสะอิ สสนราธิวาสพรรคภูมิใจไทย และนายศาตราศรีปาน สสสงขลาพรรครวมไทยสร้างชาติ รอให้การต้อนรับ จากนั้นนายอนุทินและคณะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ต่อมายังค่ายสิรินธร อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี เพื่อเป็นประธานการประชุมฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ โดยพลโทนารทิพย์โพนอก แม่ทัพภาคที่ สี่ นายปิยะสิริวัฒนวรางกูล รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สอบต นายนันทพงศ์สุวรรณรัตน์ รองเลขาธิการสอบต พันตำรวจโทวรรณพงศ์คชรักษ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานในพื้นที่เข้าร่วมประชุม นายกกล่าวในที่ประชุมว่า ตนและคณะมาตรวจเยี่ยมหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยความห่วงใยต่อประชาชน และเจ้าหน้าที่ทุกคน เพราะสถานการณ์ยังมีความอ่อนไหว และมีความท้าทาย จึงขอให้แม่ทัพภาค สี่ นำความผาสุกมาสู่สังคม และประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ซึ่งจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นบ่อยในระยะที่ผ่านมา ต้องขอแสดงความเสียใจต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบ และขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็ง รัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุดกับอธิปไตยของชาติ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ทุกคน ซึ่งตนมีความผูกพันกับทุกคนในพื้นที่ ตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข และรวมหาไทยในรัฐบาลก่อน ทั้งความสัมพันธ์จากหน้าที่ ความจริงใจ มิตรภาพที่ดี เป็นพี่น้องที่ทำงานอย่างไว้เนื้อเชื่อใจ และอบอุ่น กองทัพ ตำรวจ ปกครอง และฝ่ายสนับสนุน จะมีความสัมพันธ์แนบแน่นในรัฐบาลของตน และในการฝึกกำลังอสก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพ ทำให้พวกเขามีศักยภาพในการดูแลประชาชน เพื่อแบ่งเบาภาระหน้าที่ของพี่น้องทหารทั้งหลาย ซึ่งตนได้มอบนโยบายให้อสเป็นกำลังหลักในการสนับสนุนบทบาทของทหารหาร ในการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง ดูแลชีวิตพี่น้องประชาชน เพื่อไม่ให้พี่น้องทหารต้องกังวล และห่วงในความปลอดภัยญาติพี่น้องและประชาชน ดังนั้นนับจากนี้ยังคงขับเคลื่อนนโยบายนี้ต่อไปอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้พร้อมสนับสนุนหน้าที่ในการปฏิบัติ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ เป้าหมาย และรักษาอธิปไตยของชาติไว้เหนือสิ่งอื่นใด เราจะแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้ และพื้นที่อื่น ๆ ให้เกิดผลอย่างเป็นเอกภาพ และประสานสอดคล้องกันอย่างเป็นรูปธรรม และมีประสิทธิภาพ นายกกล่าว จากนั้น นายอนุทินและคณะรับฟังรายงานสรุปแผนขับเคลื่อนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า โดยน้อมนำหลักการตามพระราชดำริ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นยุทธศาสตร์หลักในการแก้ไขปัญหา รวม แปด ด้าน ครอบคลุมทั้งด้านความมั่นคงและสังคม ใช้การเมืองนำการทหาร รวมทั้งการเสริมกำลังทหารด้วยกำลังพล สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน อส กระทรวงมหาดไทย ที่เน้นปฏิบัติการเชิงรุก เสริมสร้างความเข้าใจ การพบปะประชาสัมพันธ์สร้างสันติสุข การคุ้มครองดูแลครูและนักเรียน พร้อมกำหนดตัวชี้วัด นายอำเภอในพื้นที่ ในฐานะผอ.สปก.ประจำอำเภอ รวมถึงผู้กำกับสถานีตำรวจในพื้นที่ เพื่อให้เกิดการปฏิบัติการอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งรับฟังรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ ทั้งนี้ นายกได้มีข้อสั่งการ สาม ข้อ เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ หนึ่ง ยกระดับงานด้านการข่าวเชิงรุก ด้วยการทำงานให้เร็วกว่าผู้ก่อเหตุ หนึ่งเก้า เสมอเป็นอย่างน้อย มีการบูรณาการงานข่าวของทุกหน่วยงานอย่างไร้รอยต่อ เพื่อคาดการณ์ ป้องกัน และยุดยั้งแผนการต่างๆ ให้ได้ก่อนที่เหตุจะเกิด สอง บังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม กฎหมายต้องเป็นกฎหมาย ประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องได้รับการคุ้มครอง ขณะเดียวกัน ผู้ที่กระทำผิดและใช้ความรุนแรง ต้องถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเด็ดขาด และเข้มงวด ซึ่งภาครัฐต้องสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด โดยเฉพาะพี่น้องประชาชน และ สาม ผนึกกำลังทุกภาคส่วนอย่างเป็นเอกภาพ โดยทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง และภาคประชาชน ต้องทำงานเป็นเนื้อเดียวกัน ทั้งการตั้งจุดตรวจ การลาดตระเวน และการดูแลชุมชน ต้องประสานสอดคล้องกัน เพื่อปิดช่องว่างการทำผิดกฎหมายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นายกกล่าว นายกยังย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุดเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน อธิปไตยของชาติ เพราะฉะนั้นจึงให้ทุกหน่วยงานโดยเฉพาะกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า และตำรวจให้ความสำคัญกับภารกิจการรักษาความปลอดภัยพื้นที่ โดยเฉพาะการควบคุมมิให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงที่กระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นลำดับต้นๆ เพราะห้วงที่ผ่านมามีความถี่ของเหตุการณ์และการเกิดเหตุขนาดใหญ่ โดยเฉพาะจอนราธิวาสและจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ช่องทางข้ามแดนต่างๆ ที่เป็นปัจจัยเอื้อในการที่ผู้ก่อเหตุใช้หลบหนี ยึดมั่นว่าความมั่นคงที่แท้จริง คือการที่พี่น้องประชาชนสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ โดยไม่ต้องหวาดระแวง และรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่รัฐคือที่พึ่งได้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะฝ่ายปกครอง ซึ่งกองทัพรักษาพื้นที่ชายแดน อธิปไตยของชาติ แต่การเป็นที่พึ่งของจิตใจและความปลอดภัย ต้องฝ่ายปกครองผมขอให้ทุกท่านเห็นว่าภารกิจของเราในวันนี้ไม่ใช่เพียงความรักษาความสงบ แต่เป็นการสร้างอนาคตใหม่ให้ชายแดนใต้ รัฐบาลพร้อมที่จะเดินหน้าเคียงข้าง ขอใช้โอกาสนี้เน้นย้ำความสำคัญของกระบวนการพูดคุยสันติสุข ซึ่งเชื่อมาตลอดว่าการพูดคุยจะมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยลดเหตุรุนแรง และสร้างความสันติสุขอย่างยั่งยืนให้เกิดขึ้นในพื้นที่ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในอนาคตอันใกล้ นายกกล่าว จากนั้นนายกและคณะเดินทางเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา